นครับปลาเข้าครับ อุ้ยอุ้ย อันนี้ก็โดนครับโดนโดนเหมือนกัน โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
ไปแล้วผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตาย
ก็กราบสวัสดีสวัสดีนานาทุกคนนะครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกคนครับ วันนี้มากับช่องอยากไปฟิชชิ่งครับผม วันนี้ก็มาที่เดิมครับกับงานชายฝั่งเกาะแรด ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเหมือนกันครับผม เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ลงไม้แรกกันเลยครับ เบ็ดเบิดไม่ต้องมัดแล้วครับเพราะเตรียมตัวมาจากบ้านเรียบร้อย ไม้แรกก็ลองเจ๊กดูก่อนครับ ไม้สองเดี๋ยวก็เคาะเหมือนเดิม เพราะถ้ามีตัวโดนแน่
แก้มบาง แก้มบาง อ่ะฝั่งนี้ครับ อ่ะตีฝั่งนี้ อู้ปากเกือบฉีกเห็นไหมว่าปากกันบางเห็นไหม ปากมันบาง
หลังจากที่เราได้ตัวแรกมาก็เดี๋ยวมาจัดตัวที่สองเลยครับ ในช็อตที่สองแต่เราตีมาประมาณสิบกว่าไม้แล้วครับไม่กัด
ผลครับ อีกแล้ว อีกแล้ว
มาแล้วครับปลาสีคุณก็มาครับผมไซส์กำลังดีไซส์กำลังทอดครับเก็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 บอย่างเดียว ครับหลังจากตัวนั้นก็ผ่านมาเกือบสักชั่วโมงได้ครับตีแล้วไม่กินเลยครับ แต่ทีมงานเราก็ยังขยันเคาะเหมือนเดิม เคาะทั้งวัน
ดูกันครับ
หลุดครับตัวนี้อาจจะเป็นเพราะดวงชะตามันยังไม่ถึงคาดครับผม แต่เราก็ยังตีซ้ำไปที่เดิมเผื่อฝูงมันจะวิ่งตามกันมาแล้วมากัดซ้ำอีกที แต่ก็นั่นแหละครับเงียบกริบ
ไม่อย่างเลย เกือบตาย เก่าครับ ไปเก่า ไปแล้วผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตาย
บาย พูดจาดูดี ไซส์ไม่ได้ครับก็ต้องปล่อย ไซส์เล็กเกินปล่อยให้มันไปโตก่อน เดี๋ยวกลับมาจัดใหม่ นพนม ครับเดี๋ยวก็ลองเปลี่ยนมุมกันบ้างครับเดินซ้ายทีขวาทีเพราะปลามันน่าจะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ ถ้ามีตัวผ่านมาเจอเหยื่อ เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องโดน
เอาละแก้มบางแล้ว กัดนอนอีกแล้วตัวที่สาม
เหมือนรู้สึกว่าวันนี้มันจะกัดหนอนยางดีเหลือเกินนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนหนอนยางไปสองตัวแล้วหางขาดไปสองตัวแล้ว
ไง
Wow.
ขวางทางเข้านะ ไอ้ดอนนี่ขึ้นไปกินข้าวเลยนะ โอ้ยแก้มบางอีกแล้วว่ะกัดนอนอีกแล้ว กัดนอนอีกแล้ว
ดูจากกล้องผมเริ่มเบื่อแล้วเดี๋ยวเรามาดู กล้องของทีมงานบ้างครับ ทีมงานคนนี้ คือเด็กปั้นผมเองครับ ปั้นมากับมือ
เอาได้แล้ว มีไซส์มีไซส์ มีไซส์ วิ่ง อื้อหือ อื้อหือวิ่ง
กัดสองตัวนะ กัดสองตัวนะเป็น เป็นกัดสองตัว กัดสองตัวเลย มันกัด
มาแล้วครับแต้มแรก
เนี่ยหมางหมดแล้วหัวแดง
พี่เขาก็ได้นะ โอ้ฝูง ฝูงเดียวกันเลยนะครับ ไซส์เดียวกันเลย ไซส์สวยครับ ครับ คนครับปลาเข้าครับ อุ้ยอุ้ย ใสสวยใสสวย อืมอันนี้ก็โดนครับโดนโดนเหมือนกัน เอ้ยเอ้ย งัดมันขึ้นมา เอ้ยเอ้ยใสสวยอุ้ยฝูงเดียวกันเลย อืมตายกันเป็นเบื่อ
ครับ รู้สึกว่าวันนี้เกาะแรดปลาจะเข้าดีนะครับ เข้าทั้งซ้ายทั้งขวาเลยช็อตเมื่อกี้ ซ้ายก็โดนขวาก็โดน แต่ว่าเรายังไม่โดนครับผม
อุ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว ปลาดอปลาดอปลาดอ เออนี่อยู่ข้างหน้านี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 โอ้ไม่ใหญ่อันนี้ อู้อู้ แรงดี เฮ้ยเฮียเลย หลุด ปลากิ๊กก็หินแล้วหลุดเลย มึงอะตด
<laughs> โดนแล้วครับโดนแล้วครับ มาแล้วครับไอ้มงครับ ไอ้มงครับ โอ้โหไอ้มงคู่คู่ไหมมงคู่มงคู่ ว้า ว้า เห็นไหมครับเห็นไหมครับ มาแล้วครับมงคู่ครับมงคู่สู้ชีวิต โอ้ โอ้ลิบไม้แตก จัดไปมงคู่ปะทูทูมง
อ่าใช้สวยๆครับวันนี้
ครับหลังจากที่พวกเราได้ตกปลากันมาทั้งวันก็พากันได้ปลาไปแกงครับ
ตามมาเลยครับหมายมหาชนครับ
วันนี้ปลาเข้าดีครับที่เกาะแรดครับ
โอ้หน่อย อือหือ
สมใจปรารถนาครับ
เกาะแรดครับผม
พอได้มันมือ ครับผมขอบคุณนะนะทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
อืมปลาพวง
ยังไงก็ขอฝากให้กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ